ประวัติศาสตร์ของลาวมีความสมบูรณ์และซับซ้อน โดดเด่นด้วยอาณาจักรต่างๆ การครอบงำของต่างชาติและการต่อสู้เพื่อเอกราชต่อไปนี้เป็นภาพรวมโดยย่อ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานแรกสุดขององค์การมีอยู่ของมนุษย์ในประเทศลาวในปัจจุบันมีอายุย้อนกลับไปถึงยุคหินเก่าตอนล่าง ประชากรกลุ่มแรกคือชาวออสตราโลเมลานีเซียนที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมโฮอาบินเยียนหนึ่ง อาณาจักรในยุคต้น การอพยพของชาวไทยในศตวรรษที่ 13 นำไปสู่การสถาปนาอาณาจักรล้านช้างของลาวในปี พุทธศักราช 1353 ซึ่งคงอยู่จนถึงปีพุทธศักราช 2250 อาณาจักรนี้เป็นที่รู้จักในนาม ดินแดนแห่งช้างล้านตัว และเป็นมหาอำนาจที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแบ่งแยกและการปกครองของต่างประเทศ หลังจากปี 1707 ล้านช้างถูกแบ่งออกเป็น 3 อาณาจักร หลวงพระบางเวียงจันทน์และจำปาสักในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ภูมิภาคนี้ตกอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของสยาม และในปีพุทธศักราช 2436 ก็กลายเป็นอารักขาของฝรั่งเศส เส้นทางสู่อิสรภาพ ลาวประกาศเอกราชในปี 1953 แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็เผชิญกับสงครามกลางเมืองที่กินเวลาจนถึงปี 1975 ความขัดแย้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของสงครามอินโดจีนที่ใหญ่กว่า ซึ่งรวมถึงสงครามเวียดนามหนึ่งด้วย ลาวสมัยใหม่ ในปีพุทธศักราช 2518 ลาวกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ที่รู้จักกันในชื่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศได้เปิดกว้างทางเศรษฐกิจและบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและระดับโลก บทสรุปนี้กล่าวถึงประเด็นสำคัญในประวัติศาสตร์ลาว แต่ยังมีอะไรอีกมากมายให้สำรวจเกี่ยวกับอดีตของประเทศที่น่าสนใจแห่งนี้